Let's learn about ed ต่อไปนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการออกเสียง ed ท้ายคำนะครับ โอเค ed ในภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถออกเสียงได้เป็นตั้ง 3 รูปแบบนะครับ ก็คือมันมี 3 เสียงที่แตกต่างกันไป ว่าแต่มันแตกต่างกันไปอย่างไรและเพราะอะไรเราไปฟังดีกว่านะครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำตอนนี้ก็คือผมจะอ่านออกเสียง 3 คำเนี่ย ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังว่า ed ของแต่ละคำเนี่ยมันออกเสียงอย่างไร เพราะถ้าคุณไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับ คุณก็จะไม่รู้ว่า 3 คำเนี่ยจริงๆแล้วมันออกเสียงไม่เหมือนกัน โอเค ตั้งใจฟังนะ Cold mist wanted อีกทีนะ cold mist wanted โอเค เรามาเฉลยดีกว่านะครับสำหรับอันแรกนะครับ cold ed ของคำว่า cold เนี่ย มันจะออกเสียงเสมือนเป็นตัวอักษรตัว d cold d ได้ไหม cold ส่วน mist mist ก็เป็นตัว t นะครับ แล้วสุดท้ายสำหรับ wanted ก็เป็น id เป็นการเพิ่มอีกพยางค์นะครับ โดยที่ใช้สระ i ที่แฝงไว้ในตัวอักษรตัว e โอเค เพราะอะไรล่ะสามคำเนี่ยมันถึงออกเสียง ed ไม่เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีกฎนะครับ มันมีกฎตายตัวที่เราสามารถท่องเอาไว้ เพื่อเราจะสามารถออกเสียง ed ท้ายคำให้ถูกต้องในภาษาอังกฤษ อันแรกนะครับ อย่างเช่น cold ที่มันลงท้ายด้วย d อันนี้เป็นเพราะว่าอะไร เป็นเพราะว่าพยัญชนะท้ายคำว่า cold ซึ่งก็คือตัว l ถือว่าเป็นพยัญชนะเสียงก้องนะครับ เรียกว่าเสียงก้อง พยัญชนะหรือว่าตัวอักษรที่อยู่ในประเภทเสียงก้องมีอย่างเช่น b d g g j l m n r v w y z ถ้าผมไม่ได้แบบว่าอ่านตัวอักษรเนี้ยตามชื่อของมัน แต่ถ้าผมตั้งใจอ่านออกเสียงเฉพาะตามเสียงของมัน มันจะเป็นเสียงก้องมาเลย โอเค อย่างเช่น b g j j l m n r v w y z เห็นไหม มันถือว่าเป็นเสียงก้องนะครับ พยัญชนะหรือว่าตัวอักษรที่อยู่ท้ายคำที่เป็นเสียงก้อง ก็จะต้องลงท้ายด้วย ed ที่ถือว่าเป็นเสียงก้องเช่นกันนะครับ d ก็เป็นเสียงก้องเหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นต้องออกเสียงเป็น d ต่อไปข้อ2นะครับ อย่างเช่น missed ที่ออกเสียงเป็น t นะ อันนี้เป็นเพราะว่าอะไรก็หลักการเดียวกันนะครับ แต่แทนที่มันจะเป็นเรื่องของเสียงก้อง อันนี้ก็คือเสียงที่ไม่ ก้องหรือว่าไม่มีเสียงก้อง มันจะเป็นคล้ายกับลักษณะที่เราแค่หายใจออกหรือว่าเป่าลมออกจากปากเฉยๆนะครับ ตัวอักษรหรือว่าพยัญชนะที่อยู่ในประเภทเสียงไม่ก้องนะครับ มีอย่างเช่น c ch f gh ที่ออกเสียงเป็น f k p q s sh แล้วก็ x แล้วเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมแค่ออกเสียงตามเสียงของมันคุณก็จะเข้าใจ s ch f f k p k s sh x โอเค ได้ยินอย่างชัดเจนเนาะว่ามันเป็นเสียงแบบหายใจออก มันเป่าลมออก มันพุ่งอากาศออกจากปาก เฉยๆ ไม่มีเสียงก้องในลำคอนะครับ เพราะฉะนั้นพยัญชนะ ที่อยู่ท้ายคำที่ไม่ใช่เสียงก้อง ก็ต้องคู่กับ ed ที่ไม่ใช่เสียงก้องเช่นกันก็คือตัว t สุดท้ายนะครับ อย่างเช่น wanted อันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบ id การเพิ่มอีก พยางค์หนึ่งนะครับ โดยที่ใช้สระเอ อันนี้เพราะว่าอะไรนะครับ อันนี้ง่ายมาก ถ้าคำใดลงท้ายด้วย d หรือว่า t ed ของคำนั้นจะต้องออกเสียงเป็น id นะครับ โอเค time for a test นะครับ ต่อไปนี้ ผมจะให้คุณอ่านสักคำหนึ่ง อย่างเนี้ย trimmed แล้วผมต้องการให้คุณบอกผมว่ามันควรจะเป็น ed แบบไหน ed ของคำเนี่ยมันออกเสียงเป็น d หรือว่า t หรือว่า id ก็คือ d หรือว่า id มันคือ trimmed หรือว่ามันคือ trimmed หรือว่ามันคือ trimmed มันคืออะไรกันแน่ ของแต่ละคำเนี่ย ก่อนที่ผมจะเฉลย ผมจะให้คุณ10 วินาที ที่จะ คิดให้ออกว่ามันควรจะเป็น ed แบบไหน อันนี้เป็นกฎตายตัวนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำง่ายๆ คือแค่ ดูที่พยัญชนะ สุดท้ายก่อน ed โอเค ผมช่วยคุณข้อแรกแล้วกันนะ M โอเค เห็น M ไหม M เป็นพยัญชนะตัวอักษรสุดท้ายก่อน ed จากนั้นเราต้องคิดก่อนว่าตัว M เนี่ย มันถือว่าเป็นเสียงก้อง หรือเสียงไม่ก้อง หรือว่ามันคือ D หรือ T โอเค ตัดออกแน่ มันไม่ใช่ D มันไม่ใช่ T เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ id โอเค มันคือเสียงก้องหรือไม่ก้อง เสียงก้องก็คือมีเสียงในลำคอใช่ไหมเสียงไม่ก้องคือเสียงที่เราแบบหายใจออก ลองฟังผมนะ ผมหายใจออกไหม หรือว่าผมพูดเสียงในลำคอ ผมพูดเสียงในลำคอไง เสียงในลำคอเป็นเสียงก้อง เสียงก้องของ ed ก็คือ d เพราะฉะนั้นคำนี้อ่านว่า trimmed โอเค หลักการคืออย่างนี้ง่ายมากนะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับข้อสอบนี้ผมจะให้คุณแค่ 10 seconds นะครับ 10 วินาทีที่จะคิดให้ออกว่าควรจะออกเสียงอย่างไร จากนั้นผมจะเฉลยให้ โอเค You can do it สู้ๆนะครับ Trimmed. Helped. Suggested. Finished. Cleaned. Played. Hated. Laughed. Wanted. Walked. Waved.
Started. ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะกด like share subscribe comment และถ้าคุณสนใจสมัครเป็นสมาชิกก็กดปุ่มสมัครข้างล่างวิดีโอนี้ก็ได้ครับ และสำหรับคนที่สนใจเรียนตัวต่อตัวก็ติดต่อผมได้ที่ @line id @teacherchris สุดท้ายอย่าลืมที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ englishbychris.com เพื่อดูรายละเอียดของออนไลน์คอร์สและหนังสือมากมายของผมนะครับ เอาล่ะ เราไปเรียนกันเถอะ